เจริญธรรมสำดีครับ ต่อไปเป็นการรายงานข่าว จากศูนย์ข่าวภาคเหนือค่ะ ภูผาฟ้าน้ำครับ เชิญไปพบกับข่าวแรกกันเลยครับ
ข่าวโรงบุญไว้อาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่จังหวัดตาก เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศิษย์เก่าสัมมาสิกขาสาลีอโศก ทีมงานนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรม ครุ นักเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ และกลุ่มญาติธรรมรวม ยี่สิบ คน ได้ร่วมกันจัดโรงบุญไว้อาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านยะพอ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งทางอบต.วาเล่ และชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง มาช่วยกันเตรียมสถานที่ ภายในงานมีการแจกอาหารมังสวิรัติ อาทิ ขนมจีนน้ำยากะทิหยวกกล้วย ส้มตำ และกล้วยแขกทอด เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการแจกเสื้อผ้ามือสอง อุปกรณ์เครื่องเขียน และรูปภาพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้กับชาวบ้าน และเด็กนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกว่า สองร้อย คน เมื่อจบงาน นายกอบต.วาเล่ ได้กล่าวขอบคุณอย่างเป็นกันเอง กับทีมงานแจกโรงบุญทำดีเพื่อพ่อในครั้งนี้
เคยทำประจำมา เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน ทำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้าน
ข่าวชาวภูผาฟ้าน้ำ ร่วมแจกโรงบุญกับชาวทะเลธรรมที่สนามหลวง
คุณธรรมประจำใจ ลูก
เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเวรทำอาหารวันแรกของชาวภาคใต้จากหลายจังหวัด อาทิ ชาวสังฆสถานทะเลธรรมจังหวัดตรัง ชาวชะเลขวัญจังหวัดพังงา และชาวธรรมชาติอโศกจังหวัดชุมพร รวม ห้าสิบ คน ได้มาร่วมด้วยช่วยกันทำอาหารมังสวิรัติแจกให้กับประชาชนที่มาสักการะพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อาทิ ข้าวยำปักใต้ ส้มตำ และผัดเผ็ดหน่อไม้ เป็นต้น โดยมีชาวราชธานีอโศก สีมาอโศก ปฐมอโศก สันติอโศก และชาวภูผาฟ้าน้ำ ร่วมด้วยช่วยกันเป็นพลังขับเคลื่อนการทำความดีด้วยหัวใจแห่งความกตัญญูที่มีต่อพ่อหลวงค่ะ
คนไทยไม่ค่อยมีเคยเหนื่อยล้าทำมา ก่อน
ป้าทำข้าวยำค่ะข้าวยำปักใต้ห้าหม้อค่ะ รับรับงานเขาเก้าวัน ถ้าว่ารับน้อยก็เรามาไกลมันก็ไม่คุ้มค่ะสู้ค่ะสู้สู้สู้
ก็ก็เห็นความอบอุ่นนะคะ เพราะว่าพี่น้องทะเลธรรมก็เกรงว่าเอ๊ะจะมีมวลน้อยนะคะ แต่ปรากฏว่าพี่น้องภูผาฟ้าน้ำค่ะ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กก็มาช่วยนะคะ ส่วนบ้านไฟฟ้าก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ทีมทะเลธรรมมาจากบ้านราชค่ะ มาหลายวันแล้วตั้งใจจะอยู่ตั้งปีก็มาช่วยค่ะ แต่จริงๆแทบจะทุกชุมชนเลยนะคะมาช่วยค่ะ มวลมากน้อยแล้วแต่ความพร้อมค่ะ
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง